ที่หน้าศาลหลักเมือง เพราะว่า
สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ
แคนดงไม่ได้ หลังจากที่
คลิปนี้พามาดูนะครับบรรยากาศ
มานะครับ
ก่อนการเริ่มขบวน
ก็จะตามขบวนนางรำออกไป
มาดูรถ
นะครับก็ขอเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับตามนี้
นะครับขบวนบั้งไฟ
ในเรื่องของการ
ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้
ก็ขอฝากพี่น้องว่า
แต่ละคันนี่สวยงามเลยครับ
นะครับ เรื่องอุบัติเหตุมัน
ประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพ.ศ. 2565 ครับ
ปีนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ดูบั้งไฟ
ก็จะมาแต่ละตำบลนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่ลาน
ปี65
หน้าศาลหลักเมืองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับได้
ขออภัยที่ไม่สะดวกอ้าวสวัสดีครับ
ครับ
ฮะอันนี้ของตำบลไหนเนี่ย
ของตำบัว
อันนี้สาบัว
ตัวหน่อยหน้าของหัวไฟตัวหน่อยข้างหน้า
ตัวนั้นหัวฝายอันนี้ของ แคนดงบ่ เทศบาลแคนดง นะครับ คันนี้เทศบาลแคนดง เจ๊แบ๊ก วันนี้มาขับคันไหนเนี่ย
ก็ขอให้พี่น้องเล่นด้วยความสนุกสนานนะครับเอาไปแล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วย
รถที่เขาเอามาทำตัวนี้เนี่ย หลังจากจบขบวนแห่แล้ว เขาเอาไปใช้งานหรือเปล่า
หรือครับ
อย่าลืม
เป็นรถกระบะตามปกติ
อ๋อ เวลาจะแห่ก็เอามายกใส่
ครับ
อ๋อ สวยงาม ของตำบลหัวฝายอันนี้ล่ะ
ใหญ่10 ล้อ
ตำบลดงพอง องค์การบริหารส่วนตำบลดงพองครับ อันนี้ลำใหญ่เลย
รับความขอบคุณนะครับจากโรงเรียนแคนดงพิทยาคมโรงเรียนดงพองพิทยาคม อบตแคนดงอบตสาบัวอบตดงพองอบตหัวฝาย และเทศบาล
นี่ก็จะเป็นอบตแคนดงครับ อบตแคนดง คันนี้ ส่วนลำนี้ล่ะ ป๋าอันนี้ของอบตไหนเนี่ย
ของโรงเรียน มัธยมดงพอง
โรงเรียนมัธยมดงพอง มาหมดหรือยังป๋า มาหมดยัง
ยังครับ
ยังไม่หมด นี่ของโรงเรียนมัธยมครับโรงเรียนดงพองวิทยาครับ คันนี้ แต่ละคันนี้จำๆทั้งนั้นเลย
พี่น้องครับก็ได้รับความขอบคุณจากพี่น้องนะครับปีนี้
เดินดูรอบๆครับ
คาดว่า ทางพี่น้องชาวอำเภอแคนดงและก็พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียง
ขบวนแห่บั้งไฟครับปีนี้
นะครับก็จะได้ชมบั้งไฟ การแห่บั้งไฟ ของพี่น้องชาวอำเภอแคนดงนะครับ 2-3 ปีแล้วนะครับพี่น้องครับที่เราไม่ได้ชมบั้งไฟอันสวยงาม ปีนี้ปี 2565 นะครับโดยท่าน
2 หรือ 3 ปีเนี่ยครับ ที่ไม่ได้จัด
สนทนาชัยถาวรนะครับท่านนายอำเภอแคนดงของพวกเรา ท่านได้มีมติให้
หลายๆพื้นที่นี่ก็โอ้โหอลังการเลย
พี่น้องชาวอำเภอแคนดงพวกเรานั้นได้ จัดงานสืบสานตำนานประเพณีบุญบั้งไฟ
และชั่วโมงนี้ครับ
ซึ่งอำเภอแคนดงนั้นกลับมา
28 พฤษภาคม 2565 ครับ ก็มาถึงคิว อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
เรียกง่ายๆว่าเป็นอำเภอ
นะครับ ขบวนนั้นจะแห่ในช่วงบ่ายครับ
ตำนานบั้งไฟของอำเภอแคนดงนั้น
14 นาฬิกาตรง บ่าย 2โมงตรงครับ
ยาวนานนะครับยาวนาน นะ จากหมู่บ้านชุมชนเล็กๆนะครับ
สวยงามมาก
จนมาเป็นอำเภอนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่จากการตาของพี่น้อง ชาวอำเภอแคนดงนะครับความร่วมไม้ร่วมมือ
แต่ละคันนี่น่าจะใช้เวลาในการ
สามัคคีนะครับของพี่น้องพวกเรา
ประดับประดาตกแต่ง
อีกอย่างหนึ่งก็เป็น
ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วครับ
ขอฟ้าขอฝนจากท่านพญาแถนนะครับ ได้ ให้ตกถูกต้องตามฤดูกาล
ส่วนขบวนอีก หลายๆส่วนนะครับก็ไปรวมกันอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแคนดง ใกล้ๆกันเนี่ยครับ สวยงามมาก มากันเป็นตำบลตำบลนะครับ มีทั้ง6ล้อ10ล้อ นะครับรถกระบะ รถไถก็มีครับ นี่ลากพ่วงมา ด้านหลังนั้นก็จะเป็นศาลหลักเมือง ตอนนี้ก็จะเป็น ผลผลิตทางการเกษตรครับมีถั่วดินมีลูกปาล์ม นี่มาเป็นพวงเลยครับ ประดับประดาต้นถั่วดิน ข้างหลังนี่มาเป็นเข่งเลย ข้าวโพดก็มีครับ นี่ก็ต้นยางพาราครับ ต้นยางพาราจำลอง ฮะ
ปลาไหม
เวลาจะขึ้นขับนี่ไปยังไงเนี่ยเข้าตรงไหน
รุดนี่แหละครับ
อ๋อมุดเข้าไป
รุดเข้าไปเลยแล้วก็ย่างเหยียบพักกระโปรงไปพุ่น
อ๋อขึ้นไปนี่เลย โอ้โห
แล้วก็มุดเขาอยู่ช่องประตูเลยแล้วก็ปีนไปฝั่งขวา
ประตูนี่เปิดไม่ได้ใช่ไหม
บอไปบ่ได้ต้องรุดเขา ต้องหาคนจ่อยๆครับ
<laughs> 6 ล้อล่ะอันนี้10 ล้อเหรอ นี่10 ล้อ เข้าเหมือนกันเหรอ
ตัวนี้ประตู
โอ้นี่ครับเปิดประตูก็เปิดไม่ได้
ตัวนี้
ต้องปีนเข้าเลย
ตัวนี้500,000หรอ
ฮะ
500,000
ค่าประดับนี่บ่หรืออะไร
ข้าวมากเลย500,000เฉพาะขั้นนี้กัน
ทั้งชุดเลย
ตั้งแต่ขั้นนี้ไป วันนั้นไป101กัน
โอ้โห
30,000กว่าเลยไป101ไป101กับ30,000
30,000
แมนไป101
นี่500,000โอ้โห คืองบที่ลงทุนจัดทั้งหมดเนี่ยคันนี้500,000
10 ล้อ
เดี๋ยวนี้เป็น10 ล้อนะครับ10 ล้อช่วงยาวบ่
ช่วงยาว
เทรลเลอร์หรือเปล่า
มันเทรลเลอร์จักบ่จักนี่
นี่ครับ นี่ ตัวรถมาสุดอยู่ตรงนี้
เป็นรถอย่างกับบ่จัก
500,000 บาท
พี่น้องครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้พันไป
นะครับที่พวกเรา
วันนั้นไปกาฬสินธุ์เลย
นะครับได้จัดงานสืบสานตำนานประเพณี
30,000 38,000
ไปแห่ให้เขาเหรอ
แม่น38,000 เนี่ยแหละก็ครับ
ของพี่น้องชาวอำเภอแคนดง
อ๋อ
นะครับหลังจากที่พวกเรานั้น
แจ่มๆทั้งนั้นเลย
ได้จัดงานบุญบั้งไฟมา2-3 ปีแล้ว ปีนี้ก็ ถือว่า นายอำเภอของพวกเรานะครับท่านสนทนาใจถาวร
นี่ก็6 ล้อครับ เป็นรถ6 ล้อ
นะครับท่านวิทยาสันติ นายกอบตแคนดงนะครับอารมณ์เกิดสุขนะครับอบตสะบัว แล้วก็ลุงทองนะครับพยนต์ถาวร แล้วก็หมอฝ่ายนะครับไพโรจน์ภาษี ที่ได้ จัดงาน สืบสานตำนานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องได้ชมกัน นะครับปีนี้อาจจะขบวนนะครับอาจจะไม่เท่า 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คาดว่าก็คงจะเป็นปีที่
นี่ครับ
ในสถานการณ์โควิด
สวยงามมาก เดี๋ยวรอชมตอนขบวนออกเต็มๆนะครับรับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนครับ
ว่า ปีนี้นะครับก็คงจะสร้าง
เดี๋ยวจะพาไปดู อีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งก็อยู่ ภายในเขตรั้วโรงเรียนอนุบาลแคนดง นะครับ ใกล้ๆกันนี่ครับ ห่างจากนี้ก็ 300 เมตรนะครับ ตรงข้ามปั๊มพีที คลิปนี้ เราดู รถที่แบบ อลังการมาก นะครับ แต่ละคันมี 1 2 3 4 5 6 คัน มีเทศบาลแคนดง มีตำบลสะบัว มีตำบลดงพอง ตำบลหัวฝาย ตำบลแคนดง แล้วก็โรงเรียนดงพองครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ